สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งนะฮะกับการเตรียมตัวไปสู่สัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 53 กันนะครับ อันนี้ก็จะวนเวียนกลับกันมาอีกครั้งนะครับ กับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 53 นะครับ แล้วก็เป็นวันสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 23 นะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ 27 มีนาคมนี้จนถึง 7 เมษายนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูโปรโมชั่นแล้วก็อะไรที่น่าสนใจในแต่ละค่ายกันนะครับ ซึ่งมาแล้วนะครับสำหรับโปรของรักพิมพ์นะฮะค่ายสดใสวัยรุ่นชอบที่ทุกคนชอบกันนั่นแหละนะครับ โปรโมชั่นซื้อครบ 500 ท่านจะได้ clear card นะครับ photo มีให้เลือกทั้งหมด 7 แบบแต่เป็นแบบสุ่มนั่นเองนะครับ เรื่องที่ท่านไม่ได้อ่านสุ่มมาก็อาจจะรู้สึกแบบ fail นิดนึงนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยได้อ่านเรื่องนี้แต่ก็เอาไปขายได้นะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบจริงๆ หรือเอาไปแลกกับคนที่มีเรื่องที่เราชอบ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ แต่ว่า 800 บาทท่านจะได้ 1 ใบนะฮะสำหรับ clear card นะครับ แล้วก็ 1,600 บาทนะครับ ท่านจะได้อะคริลิก standee นะครับ ตอนนี้ที่มีโชว์ให้ดูก็มี 3 แบบนะครับ เรื่องสลามเกิดใหม่เป็นสลามนะครับ แล้วก็สลิวสุดพิสดารนะฮะมืออาหารในต่างโลกนะครับ แล้วก็มารินจังนะฮะจากเรื่องหนุ่มเย็บผ้านะครับ แล้วก็ 2,700 บาทจะได้ Lucky Bag นะครับ เป็นกระเป๋าผ้าลายจิซุรุนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับตัวที่น่าสนใจในปีนี้นะครับ ก็มีไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ นอกนั้นก็ขายของเก่าๆวนเวียนกันไปนั่นแหละนะครับ เพราะว่าผมไปครั้งล่าสุดเนี่ยจำได้ว่าพอไปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นการ์ตูนใหม่ๆที่แบบมีของแถม box set หรืออะไรที่สวยๆ เหมือนเขาไม่ได้ทำมามากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังคงมีของเดิมๆ สต็อกเดิมๆที่ยังขายไม่หมดนะครับ แล้วก็คนที่ยังตามหาเซตเก่าๆเนี่ยก็อาจจะยิ้มได้หน่อย เพราะว่ายังพอมี แต่ถ้าเซตใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมี box set หรืออะไรมาใหม่เท่าไหร่นะฮะ ที่ดูน่าจะน่าสนใจนะครับ ก็จะมีเรื่องอย่าหน้าแดงสิครับคุณเซกิเนะนะครับ ราคา 170 บาทที่เป็น กล่องนะครับ slip box คือเป็นกล่องพร้อมเล่มสุดท้ายนั่นแหละนะครับ มันมี 3 เล่มจบก็ ไปซื้อกล่องเพื่อมาใส่นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใคร จะมาซื้อตามหลังราคามันอาจจะโดดได้นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อในตอนนี้นะครับ ราคา 170 บาท แล้วเขาก็บอกมาว่าไอ้อย่าหน้าแดงสิครับคุณเซกิเนะเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับ ต่อมานะครับที่น่าสนใจอีกอันนะครับ ก็จะเป็น เวอร์ชั่น เล่มพิเศษนะครับของคุณสกาโมโตะ นะครับ นักฆ่าในตำนานของเรานะครับ เซตนี้ราคา 195 บาท ถ้าซื้อผ่าน ลักพิมพ์นะครับ หรือว่า หน้าร้านนายอินนะครับ เขาวงเล็บไปด้วยว่ามีแค่หน้าร้านนายอินเท่านั้นนะครับ ที่จะมีเหมือนกับเป็นของแถมสกาโมโตะเป็นการ์ดนะครับ แล้วก็ปกพิเศษเล่ม 17 นะครับ ขายที่นายอิน แล้วก็สั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับ กับ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวครอสเพย์นะครับ ราคา 255 บาท เช่นเดียวกันนะครับนายอิน หรือว่าสั่งออนไลน์ นะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนๆนะ ก็น่าสนใจ สวยอยู่นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นการประกาศนะครับ จากเรื่อง Witch Watch นะครับ ที่อยู่ในค่ายของลักพิมพ์นั่นแหละ เขา มีภาพยนตร์เข้าใหม่นะครับ ในโรงภาพยนตร์นะครับ ซื้อได้ที่ Major Cineplex นะ เขาก็บอกมาว่าจะมีเซตที่คั่นหนังสือสุดเฟี้ยวแถมให้นะครับพวงกุญแจนิโกะออกเที่ยวใสๆแบบในภาพนี้เลยนะครับ กับช่วงเวลานี้ที่มันมีฉายอยู่ใน Netflix ก็ที่น่าสนใจ หน่อยก็จะเป็น Blue Box นะครับ แต่ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ากระแสดูเงียบๆนิดนึงนะ ถึงแม้จะฉายใน Netflix แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าสกาโมโตะเนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะมีกระแสมากกว่านะครับ แต่ Blue Box เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ออกแนว feel good เศร้าๆซึมๆนิดหนึ่ง ผมก็ชอบเรื่องนี้มากเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำให้ใครที่ยังไม่เคยดูไปดูซะนะครับ ใน Netflix มีเหมือนกันนะครับ ลักพิมพ์ก็คงจะมีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของเก่าๆที่วนเวียนมาขาย พร้อมกับของใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นเล่มต่อนะครับ ก็ ลองไปดูค่ายอื่นกันต่อนะครับ ไปกันต่อที่ค่ายนี้เลย สยามอินเตอร์คอมิก ในด้านของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ที่ออกมาใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือลามูซามไวจากต่างดาวนะครับ ที่เขาขาย ในออนไลน์นะครับ ณ เวลานี้ก็คือ 2,067 จากราคา 2,330 แต่ผมไม่แน่ใจว่าณในงานนะครับ เขาจะใช้เป็นวิธี pre-order หรือว่านำเข้าไปในงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น box set ที่มีเล่ม 1 ถึงเล่ม 9 นะครับ บวก กล่องนะครับ แล้วก็มีโปสการ์ดให้ ถึง 8 แบบเลยนั่นเองนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าด้านหลังของกล่องนะครับ ลายด้านในนะฮะ แล้วก็ภาพจำลองการใช้งาน พร้อม special postcard 8 ลายบรรจุในกล่องนะครับ ซึ่งจะใส่แพ็กเกจไว้อย่างสวยงามนะ ผมดูจากภาพแล้วค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับสำหรับกล่องของลามูนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ติดตามลามูนะครับ ก็เลยเฉยๆสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาตามปกตินะครับในงานโปสการ์ดที่แถมให้นะครับ แล้วก็มีลิขสิทธิ์ออกใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ เหมือนเหมาโหลมาออกในค่ายนี้เลยนะครับ แต่ว่าจบบ้างหรือเปล่านี่ก็ต้องไปติดตาม <laughs> ไปตามงานกันเอาเองนะว่ามันจบบ้างหรือเปล่านะครับ ที่เหลือๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะแบบค่อนข้างที่จะน่าสนใจเท่าไหร่นะฮะ มันก็คล้ายๆเดิมนะ โปรเปอร์อะไรก็เหมือนเดิม มีแค่ของแถมกับ box set พิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็มีในส่วนของ One Piece Edition ต่อจากที่เคยออกมานั่นแหละนะครับ ผมก็ขออนุญาตข้ามไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับในการส่งมอบหรือว่าสินค้าค่อนข้างที่จะล่าช้าอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครจะสั่งไอ้วันพีซพวกนี้ก็นึกให้ดีๆก่อนก็แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ สยามปีนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เราก็จะไปต่อกันที่ค่ายที่น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากกว่าสยามนะครับ นั่นก็คือวิบูลย์กิจกันอีกค่ายหนึ่งนะครับ วันนี้เขาโพสต์เขาลงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับ ของค่ายวิบูลย์กิจนะครับ นอกจากที่มันจะไม่ค่อยมีอะไรแถมแล้วก็ลดน้อยมากๆนะฮะ ปีนี้เขาทำของแถมขึ้นมา แต่ว่าก็เป็นของแถมที่ <laughs> ถ้าเอาจริงๆ ถ้าเป็นผู้บริโภคผมก็เหนื่อยใจนะ <laughs> ถุงผ้าเนี่ยทำไมอย่างถ้าเทียบกันกับของลักพิมพ์กับวิบูลย์กิจเนี่ย คุณจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะฮะ ถุงผ้าถึงแม้จะเป็นถุงผ้าเหมือนกันน่ะ ความอยากได้ถุงผ้าระหว่างสองค่ายนี้ผมบอกได้เลยตามตรงว่าลักพิมพ์ 100% นะฮะ เพราะว่าเขามากับถุงผ้าซื้อครบ 500 ได้ถุงผ้า 73 ปี ถุงผ้า 119 บาท ถุงผ้า 300 บาท อันนี้คือแบบ มัน ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรอ่ะ แบบอึ้งพูดไม่ออกนะ <laughs> เอาจริงๆนะ ผมเห็นภาพแล้วผมก็เฮ้ย มันจะออกของแถมให้ดีกว่านี้ได้หรือเปล่านะ ถึงแม้ขนาดไอ้โปสการ์ดหรือว่าถุงผ้าหรือว่าอะไรที่คนอื่นๆเบื่อกันน่ะ ได้ซ้ำๆไอ้เมาส์ pad อะไรแบบเนี้ย ก็ยังดูดีกว่าไอ้ถุงผ้าอันนี้เลยนะฮะ จากใจผู้ซื้ออย่างผมนะ นอกจากจะลดน้อยแล้ว ไปถึงงานก็ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะ ถามอะไรก็ไม่ค่อยจะมีนะ แถม 5,000 คุณได้ถุงผ้าอะไรก็ไม่รู้ ที่แบบ ความสวยงามหาไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมวิพากษ์วิจารณ์ตามตรงนะ ผู้บริหารถ้าได้ยินก็ นะ นิดนึงนะครับ คือเข้าใจอารมณ์ไหมครับ ผู้ซื้อซื้อครบตั้ง 5,000 บาทอ่ะ คุณให้ถุงผ้าที่แบบ เป็นลายการ์ตูนโคนงโคนันอะไรบ้างก็ได้อ่ะ นะ นิดนึงนะครับ <laughs> ผมอึ้งจนพูดไม่ออกเลย พูดตะกุกตะกักเลยนะ เอาพูดจริงๆนะ เจออย่างนี้เข้าไปนะ ไม่นึกว่าเขาจะทำอย่างนี้นะครับ ผมว่าวิบูลย์กิจเนี่ย ที่จะ work สุดๆ อย่างเดียวนะ อย่างเดียวเลยที่ตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ ผมชอบมากๆ แล้วผมไปเห็นของจริง นั่นก็คือผลงานชิ้นเอกของอาจารย์เทสึกะโอซามุนะ คือในภาพมันดูเฉยๆใช่ไหม แต่ไปดูรูปเล่มจริงอ่ะ คือมันสลักภาพ ตัวอักษรน่ะเป็นนูนๆน่ะ สีทองขึ้นมาแบบโคตรสวยอ่ะ ถ้าเกิดว่าไปเรียงเซตอ่ะ มันดีมากๆนะครับ เป็นเวอร์ชัน reprint ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาก็พยายาม reprint อย่างวิหกเพลิง อิโนโทริออกมานะครับ เจ้าหนูปรมาณู ออกมา ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับพิมพ์ใหม่ถ้าใครจะไปตามเก็บนะ ผมแนะนำชุดนี้ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ที่เหลืออย่างอื่น ไอแถมโปสการ์ดมันก็แถมปกติตามทั่วไปนะครับ เหมือนสยองสยามอะไรเงี้ย แต่ โปรโมชั่นที่เกิดขึ้นในงานมัน แย่มากนะครับ โอเค เราไปค่ายต่อไปกันดีกว่านะ เราก็ มาที่ค่ายพี่เน็ตกันบ้างนะครับ ค่ายพี่เน็ตรอบนี้นะครับ ก็จะมี box set ที่เป็นการ์ตูน feel good นะ <laughs> กับฝันดีนะปุนปุนนะฮะ 13 เล่มจบนะครับ เขามีโปสการ์ดให้ด้วยนะครับ 2 แผ่นสำหรับใครที่ซื้อเป็น box set นะ มีกล่องฝาปิดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ ตุ๊กตาน้องปุนปุนน่ารักมากๆเลยนะครับ 22 เซนติเมตรอ้วน 6 เซนติเมตรนะครับ พร้อมกับ ที่คั่นหนังสือหรือ ไม่ใช่ที่คั่นหนังสือนะครับ มันเขาเรียกอะไรนะ โปสการ์ดนะ ผมพูดผิดนะครับ โปสการ์ด2อันเนี้ยก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ ใครสนใจนะ ผมก็คิดว่าค่อนข้างสวยอยู่นะครับสำหรับ box set ปุนปุนอันนี้นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของตัวที่กำลังจะเป็นแอนิเมชัน กำลังจะมานะครับ นั่นก็คือสงครามเลือดอสูรดูจากตัวอย่างแล้วก็น่าจะสนุกนะครับ ผมยังไม่เคยอ่านนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีสักวันน่าจะได้ลองนะครับ มี box set ออกมาแล้ว เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เรื่องในตำนานอีกเรื่องนะครับ สินค้า พร้อมส่งนะฮะเขาเขียนเอาไว้นะครับโจโจ้ Steel Ball Run นะฮะก็เป็นโจโจ้ เวอร์ชันหนึ่งที่ผมขายกินไปแล้วนะ ตอนนั้นไม่มีตังค์นะ รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโจโจ้หลายๆเวอร์ชันที่ผมขายไปนะ เพราะว่าจะซื้อกลับมาราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอในงานแล้วมีเงินพร้อมอะไรพร้อม ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับ Steel Ball Run นะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ลายกล่องออกแบบใหม่นะครับ มีฝาปิดนะครับ พร้อมบรรจุ 24 เล่ม ทำจากกระดาษจั่วปังแข็งนะครับ แล้วก็ไม่มีบล็อกจำหน่ายแยกนะสำหรับใครที่ ซื้อเล่มแยกๆออกมาแล้วก็เสียใจด้วยนะครับ คุณต้องไปหาซื้อเอาตาม Facebook อะไรแบบนั้นนะ แล้วก็จะมี ขายที่ ไหนวะ ออนไลน์หรือเปล่า อย่างเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็ต้องลองไปดู แต่คิดว่าน่าจะมีหน้างานด้วยนะ ผมเห็นทุกครั้งเขาก็เอาไปหน้างานด้วยนะครับ มีโปสเตอร์ A2 นะครับจำนวน 1 แผ่นนะฮะ แถมให้นะครับ น่าจะทรงๆโปสเตอร์พับนั่นแหละ กระดาษบางๆที่เคยทำนะครับ ก็ค่อนข้างดี แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามีโปสการ์ดให้หรือเปล่า แต่เขาไม่ได้เขียนนะครับ น่าจะไม่มีเนาะ โปสการ์ดมีแค่โปสเตอร์อย่างเดียว แต่ก็ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับใครที่ ต้องการที่จะเก็บเซตนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำนะ ค่อนข้างดีนะครับ ปุนปุนนี่ก็ ใช้ได้สวยนะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็ขายเซตเก่าๆไปนะฮะ มีที่รอบที่แล้วที่มันมาก็เซต Lucky Man นะ 1-8 ใครที่ยังไม่ได้ไปตำก็ไปตำซะนะฮะ เพราะว่าน่าจะยังไม่หมดแหละผมคิดว่านะครับ มันก็หลอกบอกว่าหมดตลอดแหละ แต่ก็เห็น reprint มาทุกทีนะครับ ทุกค่ายแหละ เป็นแบบนี้นะ แต่แค่ช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับ หรือว่าลิขสิทธิ์หมดแล้วหรือยังแค่นั้นนะครับ โอเคครับ ไปค่ายต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปจะเป็นค่าย Animax นะครับ Animax เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเขาประกาศโปรนะ คิดว่าใกล้ๆน่าจะประกาศนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะไม่ต่างจากเดิม มากเท่าไหร่นะครับ ส่วน ของมีชื่อของเขาณตอนนี้ที่ ทำเงินอยู่ก็คิดว่าเป็นเพราะแอนิเมชันภาคต่อ นะครับกำลังฉายอยู่นะครับ ทำให้เรื่องนี้ก็น่าจะพอมี ลูกค้าที่ไปซื้ออยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องตำรับปริศนาหมอยาแห่งวังหลวงนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งออกแอนิเมชันภาคที่ 2 ออกมา แล้วก็มีกระแสที่ดีมากๆนะครับ ใครอยากซื้อก็ไปตามกันได้นะครับ ส่วน ถ้าเกิดมีอะไรมาอัปเดตในโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็ อาจจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีอะไรที่แบบเป็นทางการนะฮะ ก็จะมีโปรโมชั่นยิบย่อยนะครับ ซึ่งคุณไปดูได้เองในเว็บไซต์นะ หรือว่าในเว็บเพจของเขานะครับสำหรับ Animax นั่นเองนะครับ มาต่อกับค่ายเล็กๆนะครับ อย่าง Gift Book กันบ้างนะครับ Gift Book นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีการ์ตูนในกระแส หรือว่าไปทำเป็นแอนิเมชันหลากหลายเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่า ในส่วนของโปรผมว่าก็ไม่มีอะไรแตกต่างกับค่ายสยามหรือว่าค่ายอื่นๆที่มีแถมเคลียร์การ์ดอะไรเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีประกาศว่ามีลิขสิทธิ์ใหม่อะไรบ้างนะฮะ หรือว่าเรื่องไหนบ้างที่ กำลังจะมานะฮะ แต่ว่าพวกโปรโมชั่นก็ประมาณ ซื้อครบเท่านั้นเท่านี้ได้การ์ดนะครับ การ์ดก็อาจจะแพ็คอยู่ในเซตอยู่แล้วนะครับ ผมก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจก็แล้วกันนะฮะ ยังไม่ค่อยมีอะไรที่มัน ค่อนข้างที่จะแบบ น่าพูดถึงมากเท่าไหร่นะฮะ ในแง่ของความน่าสนใจ กับตัวสินค้านะครับ เพราะว่าอื่นๆเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ อย่างอิรุมะอะไรแบบนี้นะฮะ ก็มีกันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูค่ายดังโงะกันบ้างนะครับ ค่ายเล็กๆที่ขนาดไซส์ใกล้ๆกันบ้างนะ พอเปิดออกมาก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับ ที่ บริษัทดังโงะนะครับกำลัง ดำเนินการปิดกิจการอันสืบเนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ แล้วก็ ดังโงะประกาศว่า จะปิดบริการนะครับ เพราะอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยไม่มี เพจของดังโงะอีกต่อไปนะครับ ทางบริษัทดังโงะ manga ขอขอบคุณแรงสนับสนุนเสมอมานะครับ และก็แสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องปิดกิจการนะครับ คือ ค่ายนี้ทำการ์ตูนดีๆหลายเรื่องนะครับ ผมก็ไม่อยากให้มันปิดนะครับ แต่ว่า ก็อย่างว่าแหละครับ มันมีเริ่มต้น มีจากลา สุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอดนะครับสำหรับดังโงะ manga นะฮะ ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับ manga ของค่ายนี้ด้วยนะครับ ที่จะไม่ได้ไปต่อนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับ อย่างเรื่อง ซิยูโนะจังแสนซนกับคนข้างรักแร้นะ ออกมาได้เล่มเดียวหรือ2เล่มเนี่ยแหละนะฮะ ผมเพิ่งซื้อไปเล่มเดียวนะครับ ก็ เศร้านะฮะ เป็นเรื่องเศร้า แต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ เราก็ต้อง ไปหา กับ ค่ายใหม่ๆนะครับ ที่ยังคงอยู่นั่นเองนะครับ แสดงว่ากิฟบุ๊กก็ยังพอสู้ต่อไปไหวนะครับ แม้จะเป็นค่ายเล็กๆพอๆกับดังโง่นะ ก็เห็นใจนะฮะ แล้วก็ ใจหายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับค่ายนี้ที่หายไป นะครับ โอเค เราพักเรื่องเศร้าๆนะครับ ไปดูค่ายต่อไปนะฮะ นั่นก็คือเรื่องที่มี ไม่ใช่เรื่องที่มีนะฮะ ค่ายที่มีชื่อว่าบูรพัฒน์กันบ้างนะครับ บูรพัฒน์นี่เขาก็เริ่มที่จะแก้เกมการตลาดนะครับ เริ่มเอาแบบ การโปรโมทนู่นนี่นั่นเข้ามาแล้วนะคะ แต่ก็ดู จะไม่ค่อยเป็นผลนักนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายคนที่เก็บ การ์ตูนจีนอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามมานานเนี่ยก็คือยากมากๆนะครับสำหรับใครที่ อยากจะแบบ ติดตามใหม่นะฮะ หรือว่าซื้อเรื่องใหม่ๆจากค่ายเนี่ยคือยากมากนะครับ เขาทิ้งช่วงไปนานอะเหมือนแบบ ไอดอลเกาหลีหรือว่าไทยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทิ้งช่วงการโปรโมทนานๆเนี่ยคนก็จะจดจำไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ ขายได้ยากขึ้นนะครับ ยังดีว่ายังคงมีแฟนพันธุ์แท้เหนียวแน่นสำหรับค่ายนี้นะ เพราะไม่งั้นเนี่ยผมว่าก็ไปนานแล้วแหละนะฮะ ค่ายคงไม่ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะว่ายังมีสาวกชาวการ์ตูนสายจีนเนี่ยยังคงอุดหนุนอยู่นะครับ โอเค ก็ไม่ค่อยมีโปรอะไรมากก็เหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ผ่านไปเร็วๆก็แล้วกันนะครับ ค่ายบงกชนะครับ ค่ายบงกชนะ ต่อไปเป็นค่ายบงกช บงกชก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ อาจจะ ถูกๆเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ ลดค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่า มันก็เป็น พวกโชโจเป็นหลักนะฮะ ก็เป็นหนังสือการ์ตูนแบบแนวสาวๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลัก มีการ์ตูนของเขาที่ได้ไปทำเป็นซีรีส์สยองขวัญหรือซีรีส์ผีหรือซีรีส์รักๆกันบ้างนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยรู้จัก มากนักนะฮะ เพราะว่า ไม่ได้ตามค่ายนี้เป็นหลักนะ ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แนวนี้นะ มันมีเหมือนกับ ที่เขาโปรโมทว่า นานะเนี่ย ไป collaboration กับน้ำหอมอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยอันนี้นะฮะ แต่ว่า นานะก็รู้สึกจะยังไม่จบหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้คุ้นๆอยู่นะ ค้างไว้นานหรือว่าจบแปลกๆผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะเคยอ่านนานมากๆนะใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะฮะน่าจะลดสักประมาณ 15-30% แล้วแต่เรื่องนะครับ สุดท้ายนี้และไม่ท้ายสุดก็น่าจะเป็น Dexpress นะฮะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็จะเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับของค่ายนี้นะครับก็จะมี Pre-order นะครับสำหรับสูตรลับตำรับ Dungeon Bible and Daydream นะฮะราคา 1,499 บาทนะครับ Pre-order ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับผลิตจำนวนจำกัดตามออเดอร์นะครับแล้วก็ โปร ตอนนี้เหมือนจะยังไม่ได้ออกประกาศโปรอะไรออกมานะฮะผมดูไล่ๆดูนะฮะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะก็ขาย เดิมๆที่ขายอยู่แล้วออกไปนะครับ ก็อาจจะมีเล่มใหม่ๆผสมโรงเข้ามาบ้างนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่เรื่องที่ยังคงมีชื่อเสียงแล้วก็คนตามกันอยู่เยอะก็น่าจะเป็นเกิดชาตินี้ พี่ต้องเทพอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็การ์ตูนที่ได้ไปทำเป็นแอนิเมชันหลายๆเรื่องนะครับ ที่ ได้ออกเป็นอนิเมะนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่ายสุดท้ายไม่ท้ายสุดนะครับกับค่าย Phoenix Next นะครับนกย่างของเรา นกย่างของเรานะครับก็โปรประกาศออกมาแล้วนะครับค่อนข้างไวอยู่นะ รับ Character Sticker คูปองทุกใบนะครับเฉพาะใบเสร็จที่มียอด500 บาทขึ้นไปนะฮะ คุ้มที่1นะครับคุ้มที่2ก็คือรับของพรีเมียมเมื่อซื้อครบ 1,800 และ 3,500 นะฮะ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกเลเวล 99 ขึ้นไปรับของแถมลายพิเศษนะครับของพี่ นกย่างนะครับครบ 1,000 ก็จะได้อะไรเนี่ย อาคุกิซัง clear card นะฮะก็เป็นแมว เป็นการ์ดนะครับเว้นช่องว่างไว้ให้ใส่รูปได้ด้วยมั้งนะฮะ บัตรของครอนะฮะ 1,800 นะครับจะเป็นลายการ์ตูน ดังๆนะครับอย่าง อ่านชะตาวันสิ้นโลกนะครับ เรื่องอะไรล่ะ โบจิ เดอะร็อกนะครับ แล้วก็ เรื่องพี่เทพนะฮะ มหาศึกคนชนเทพนะครับ เมื่อครบ 3,500 ก็จะได้ tumbler นะฮะน่าจะเป็นกระบอกใส่น้ำ อะไรสักอย่าง ถ้าเกิดเลเวล 99 999 9999 ก็จะมีให้เลือกอีก1ลายนะครับ จาก3ลายนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ รอบนี้ของแถมค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ ที่ดังอยู่นะตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็น Solo Leveling นะครับถึงแม้จะมี เสียงบ่น อุบ เรื่องการตัดบท การเคลื่อนไหวการอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างนะฮะแต่ก็ นั่นแหละนะฮะ มันก็มีการพูดถึงมากแสดงว่ามันก็ยัง คงได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็มีแบบ เซตต่างๆที่มีเป็นประจำนะฮะ ก็ยกตัวอย่างประมาณ 2-3 เซตเนี้ยนะฮะ ก็ใครอยากไป ดูนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็ไปดูได้ที่งานนะ งานสัปดาห์หนังสือนะครับ ก็หวังว่าที่รวบรวมมาให้นะฮะ ก็น่าจะทำให้ ทุกคนตัดสินใจได้ว่าจะไปบูธไหนก่อนนะครับ อยากจะไปเสียเงินกับที่ไหนก่อนนะครับ อะไรมี ที่แบบน่าสนใจสำหรับตนเองบ้างหรือไม่นะครับ หรือถ้าเกิดว่า ให้แน่ๆชัวร์ๆนะครับ แนะนำก็ไปดูที่งานได้เลยนะสำหรับงานสัปดาห์หนังสือ ครั้งนี้นะครับ ครั้งที่ 53 นะครับ ก็ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ